Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์บ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะ ขอเปิดไพ่ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Devil The World นะ uh, Eight of Pentacles หกถ้วยและก็ หกเหรียญนะคะ อืม ไพ่ The Devil นะสำหรับไพ่ The Devil เองนั้นนะคะ เป็นไพ่ประจำราศีมังกรนะ มีชาววันเสาร์ไม่น้อยนะคะ อาจจะคบหาดูใจกับคนที่เกิดราศีมังกรอยู่ในขณะนี้นะคะ หรือเคยคบหาก็ได้นะ ในช่วงนี้นะ ชาววันเสาร์นั้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะมีความลุ่มหลงนะคะ เขาเรียกว่าบางทีนะ อาจจะมีการติดเกมได้ง่ายๆนะ บางทีอาจจะลองเล่นสักตาสองตานี่ ติดมอมแมมเลยนะนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงของการแบบความลุ่มหลง ความแบบ เขาเรียกว่าอะไร มัวเมา นะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าเป็นความรักที่แบบจะรักใครสักคนหนึ่งมันเกิด ความรักนี้ร้อนแรงมากนะคะ ในช่วงตอนต้นนะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ รัก ที่ช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นรักที่ร้อนแรงนะคะ รักที่เล่าร้อนนะคะ รักที่ลุ่มหลงนะคะ มันเป็นความหลงเนี่ยมาก่อนความรัก นะ ขอให้ชาววันเสาร์นั้นก็ เขาเรียกว่าอะไร ควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองดีๆนะคะ ทุกครั้งที่มีการลุ่มหลงเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณตาบอดได้ง่ายนะคะ เรียกได้ว่าความรักทำให้ตาบอดนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The World สำหรับไพ่ The World นะคะ มีชาววันเสาร์หลายๆคนนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารทำธุรกิจนะคะ กับต่างชาติต่างภาษาในช่วงนี้นะ หรือบางคนอาจจะมีการเทรนเงินนะคะ ต่างประเทศนะคะ เป็นการเทรน สกุลเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำงานหรือการแบบ อะไรสักอย่างนะคะ ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะ มีคนที่เกิดวันเสาร์ไม่น้อยนะคะ อาจจะคบหาดูใจกับคนที่ อ่าเขาเรียกได้ว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรม นะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Pentacles สำหรับไพ่ Eight of Pentacles นะคุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญที่ถูกใจนะคะในช่วงนี้นะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไรโชคดีนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะ บางคนจะมีเกณฑ์ที่จะได้มี ได้รับเงินก้อนสักก้อนหนึ่งนะคะคุณอาจจะคาดหวังกับเงินก้อนนี้มานานแล้วนะคะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนนี้อย่างแน่นอนนะ นะคะอาจจะได้รับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรืออาจจะได้รับจากการทำงานของคุณ นะ มันจะได้มาเป็นก้อนๆเลยนะ โอเคต่อมานะคะเป็นไพ่หกถ้วย สำหรับไพ่หกถ้วยนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้จะมีความรักต่างวัย ความรักครั้งนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นความรักต่างวัยกันนะ อาจจะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆนะคะหรือตัวคุณเองนะคะ คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่คุณสองคนมีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ นะมันอารมณ์ประมาณว่ามีความรักความหวังดีให้กันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หกเหรียญนะไพ่หกเหรียญนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจารย์รู้สึกได้ว่าวันเสาร์นะคะหลายๆคนนะคะ มีการหมุนเงินหรือใช้เงินนะคะในช่วงนี้บางคนอาจจะ อยากที่จะมีเงินนั้นไปหมุนเวียนในครอบครัวหรือใช้จ่ายส่วนตัวอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะ ไปกู้เงิน มาใช้จ่ายหรือกู้เงินมาลงทุนนะ แต่ส่วนมากแล้วคนที่เกิดวันเสาร์นั้นจะไปกู้เงินนอกระบบ เพราะว่าไพ่หกเหรียญนั้นมันเป็นตัวแทนของไพ่นอกระบบ นะคะ ไพ่ใบนี้จึงบอกว่าคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะไปกู้เงินมาจุนเจือในครอบครัวมาใช้ส่วนตัวหรือมาลงทุนนะคะโดยเฉพาะการกู้เงินนอกระบบนะถ้าคุณไม่มั่นใจนะคะก็ไม่ต้องไปกู้นะอันนี้บอกเลยดอกเบี้ยนี่โหดนะคะ นะ ขอให้กู้ในระบบดีกว่านะคะหรืออะไรก็ตามนะ คิดดูดีๆก็แล้วกันนะคะอืมจะมีการไปกู้เงิน มานะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูไพ่สรุป นะให้กับที่คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สามไม้ สิบไม้แล้วก็ห้าไม้นะคะ เอ่อ จากที่ดูไพ่สรุปนะทำไมรู้สึกว่ามันมีอารมณ์ของความเศร้ามีการต่อสู้ชีวิตฟันฝ่าชีวิตอยู่มากพอสมควรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะ มาดูในส่วนของไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่สรุปให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะคือไพ่สามไม้ ไพ่สามไม้นะในการทำงานคุณก็มีการขยับขยายธุรกิจมากขึ้นบางคนนะ มีการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามหวังผลกำไรนะในระยะยาวนะกินไปในระยะยาวคุณจะไม่คิดแบบระยะสั้นๆนะจะทำธุรกิจจะลงทุนอะไรก็ตามนะคะ ไพ่สามไม้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะรู้สึกว่ามันมีคนสามคนนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่รู้สึกว่าถึงแม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงนะคนรักเก่าอยู่นะบางทีอาจจะหวังลึกๆภายในใจอยากให้เขากลับมาคบ กับตัวเองหรืออะไรประมาณนี้นะนะคะชาววันเสาร์ก็จะมีความรู้สึกประมาณนี้นะคะบางที วันเสาร์อาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะมีแฟนใหม่ไปแล้วแต่ในใจลึกๆนั้นก็ยังคิดถึง คนรักเก่าอยู่นะคะแต่ภายในใจลึกๆนั้น เออคิดถึงเขายังมีความผูกพันนะคะไปเจอสถานที่เก่าๆก็คิดถึงเขานะอันนี้คืออารมณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบไม้ สำหรับไพ่สิบไม้นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้จะต้องมีการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะ แบกรับภาระนะคะแบกรับความรู้สึกนะมันมีหลายๆเรื่องให้คนที่เกิดวันเสาร์นั้นจะต้องมีการต่อสู้ฟันฝ่านะคะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนนะคะคนวันเสาร์ก็พยายามที่จะประคับประคองนะคะความรู้สึกประคับประคองชีวิตนะคะของตัวเองนั้นไปข้างหน้าพุ่งทะยานไปข้างหน้านะ ถือได้ว่าวันเสาร์หลายๆท่านนะคะทำงานหนัก นะคะอาจจะทำงานหนักบางคนอาจจะเป็นเสาหลักในครอบครัวด้วยซ้ำไปนะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคุณทำไมแบกรับความรู้สึกมากมายขนาดนี้ นะคะคนเกิดวันเสาร์แบกรับความรู้สึกนะคะไม่ว่าความรู้สึกเสียใจน้อยอกน้อยใจหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณยังแบกรับความรู้สึกนั้นเอาไว้กับตัวคุณ บางทีไม่ยอมปรึกษาใครไม่ยอมระบายให้ใครรู้นะคะคุณเก็บเอาไว้คนเดียวในช่วงนี้จะเป็นคนที่อาจจะเก็บกดหน่อยนะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ เป็นอาการแบบปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะคะล้าวมาจนถึงช่วงไหล่ นะคะอืมขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าเหรียญ สำหรับไพ่ห้าเหรียญนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้จะรู้สึกเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้งเหมือนตัวเองอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายยังไงก็ไม่รู้นะบางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแต่ก็รู้สึกว่าแฟนนั้นไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองรู้สึกว่าแฟนนั้นทอดทิ้ง นะคะไม่โดนเอาใจใส่ไม่โดนดูแลนะอารมณ์แบบน้อยใจประมาณนี้นะคะ หรือบางคนคนเกิดวันเสาร์นั้นถูกแฟนทิ้งมานะ นะคะถูกแฟนทิ้งนะอารมณ์แบบอกหักยังพยายามที่จะทำใจอยู่กับตัวเองอยู่ นะคะแล้วก็พยายามที่จะหาเหตุผลว่าทำไมเขาต้องทิ้งเราทำไมทำไมนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะคนที่เกิดวันเสาร์นะ อืม โอเคเราก็ดูไพ่ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบไหน ทำให้คุณมีกำลังใจนะคะก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจนะคะไพ่ใบไหนที่คุณไม่สบายใจก็ไม่ต้องเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ